บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทกดเงินสดได้ไหม ดูเลยได้ไม่พลาด เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับที่จะเข้าในที่ผมเคยบอกนะครับว่าจะเข้าในเดือนนี้นะฮะ ก็คือในเดือนนี้แหละ ทีนี้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้นะครับมันจะแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะเยอะไปเรื่อยๆนะครับจนมากถึงเพราะว่าจะมีเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนนะครับมากถึง สองพันหนึ่ง นะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ากดเงินสดไม่ได้นะครับกดไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินซื้อสินค้านะครับคุณจะต้องไปใช้รูดซื้อตามร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ย บอกเลยว่าไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันคนละสัดส่วนคนละประเด็นกันนะครับคุณต้องเข้าใจในส่วนนี้นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณถือบัตรสวัสดิการและอยากจะใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับให้พกบัตรประชาชนแล้วก็เอาไปใช้สิทธิ์ตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับมันกดเงินสดออกมาไม่ได้ นั่นเองครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่นำมาฝากกับทุกท่านเผื่อจะสงสัยกันนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมีเรื่องล่าสุดที่ผมเคยทำคลิปอธิบายไว้ก็คือเรื่องของร้านค้าจะสามารถดูดเงินคุณออกจากบัตรได้นะครับคุณห้ามพลาดไปรู้วิธีการที่ร้านค้าจะเอาเงินออกจากบัตรคุณได้หลังวิดีโอนี้รวมถึงถ้าคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าบัตรเดิม แล้วอย่าแล้วยังพกอยู่นะครับยังค้นเจออยู่อย่าเพิ่งทิ้งนะเพราะว่าคุณอาจจะมีเงินเหลืออยู่ในบัตรซึ่งบอกเลยว่ามีคนเหลืออยู่ในบัตรนะครับล่าสุดเลยตอนนี้ที่ผมทำคลิป มีคนเหลือในบัตรเนี่ยมากถึง แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นเงินที่เยอะมากๆซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคุณเนี่ยที่มีเงินเหลืออยู่ตรงนั้นนะครับคุณสามารถไปกดมาใช้ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับไปกด แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทมาใช้ได้นะฮะตรงนี้เนี่ย ด่วนเลยนะครับสำหรับคนที่มีบัตรเก่ารีบไปกดออกมา แล้วมาใช้ให้หมดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย ปล่อยตรงนี้ไปเงินมันเป็นของคุณนะครับ แต่คุณไม่ได้กดออกมาใช้ก็เท่ากับคุณไม่มีเงินตรงนี้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยอย่าพลาดโอกาสในส่วนนี้ครับอย่าลืมครับ สำหรับตรงนี้ก็ อย่าลืมไปดู หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใส่คลิป ที่เกี่ยวข้องกับส่วนนี้เอาไว้ให้คุณนั่นเองครับ ก็อย่าลืมไปดูในคลิปนั้นเพิ่มเติมกันครับนี่คือเรื่องราวล่าสุดครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทกดเงินสดไม่ได้นะครับก็เป็นตามนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ